ไปดูกรณีของ GUNKUL เอนจิเนียริ่งนะครับเมื่อวานราคาหุ้นก็ดีดขึ้นมาแรงนะครับก็ชัดเจนฮะเป็นผลสืบเนื่องมาจากการประกาศโครงการซื้อหุ้นคืน
ครับ
โดยจะใช้วงเงินนะฮะสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะฮะในการซื้อหุ้นคืนเอ่อครั้งนี้คุณสุภชัยฮะ
ครับ อืม อืมนะครับก็เป็นการซื้อหุ้นคืนนะครับในสัดส่วนนะครับประมาณ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับหรือประมาณ สามร้อยแปดสิบ ล้านหุ้นนะครับแล้วก็มีกำหนดในแง่ของการซื้อคืนเนี่ยประมาณ หก เดือนนะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปฮะถึงถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับหกเดือนนะฮะ
อืม
ในเขาเรียกว่าเงินเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนั่นเองนะครับนะฮะ
ก็หกเดือนตรงนี้นะฮะก็เดี๋ยวดูว่าจะมีการทยอยซื้อเอ่อกันในช่วงไหนแต่ก็แน่นอนว่าอันดับแรกเนี่ยมันเป็น
ครับ ครับ อือหือ
sentiment เชิงบวกนะครับเนื่องจากว่าการซื้อหุ้นคืนมันก็จะทำให้ตัวหารกำไร
ครับ ครับ
ต่อหุ้นลดลงไปโดยปริยายนะครับซึ่งก็แน่นอนว่ากำไรต่อหุ้น
ครับ
ที่เพิ่มขึ้นจากตัวหารที่มันลดลงเนี่ยมันก็จะทำให้ valuation
อือหือ
นะฮะสูงขึ้นแล้วก็มองข้ามช็อตไปถึงการจ่ายเงินปันผล
อ่า
นะตัวหาร
ครับ
อี พี เอส น้อยลงตัวหารปันผลก็ต้องลดลงตามมาด้วย
อ่าครับ
นะฉะนั้นปันผลต่อหุ้นก็มีโอกาสที่จะขยับปรับตัวสูงขึ้นนะครับในส่วนนี้เองก็เป็นการบริหารจัดการกระแสเงินสดนะฮะส่วนเกิน
ครับ
ถามว่าเอ๊ะแบบนี้GUNKULแทนที่จะเอามาซื้อหุ้นคืนเนี่ยเอาไปขยายการลงทุนดีกว่าไหม ใช่ไหมเพราะเขาก็มีเข้าไปประมูล
อืม
renewable ครั้งนี้ก็เยอะนะที่ได้มา
อ่าก็เรียกว่าประมาณสักแปดร้อยเมกะวัตต์เลยนะ
อ่าแต่ก็ด้วยว่าGUNKULเองเนี่ย
ครับ
อยู่ในไซเคิลที่เรียกว่า
อือหือ
เออมันลอยตัวละ
ครับ
ลอยตัวในที่นี้ก็คือหมายถึงกระแสเงินสดที่มาจากธุรกิจในปัจจุบันเนี่ย
อือหือ
มันเพียงพอที่จะ
อืม
นำไปหมุนเวียนใช้สำหรับการลงทุนในอนาคตเพิ่มเติม
อ่า
ฉะนั้นไอ้พวกกำไรสะสม
อืม
นะฮะหรือเงินสดที่มันยังค้างเติงอยู่ในมือเนี่ยตรงนี้ก็สามารถที่จะนำมาซื้อหุ้นคืนได้นะฮะ
ครับ อืมครับ
ก็ดูแล้วถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแรงเพียงแต่ราคาหุ้นเองเนี่ยมันไม่ค่อยสะท้อนสักเท่าไหร่อ่าแต่พอประกาศซื้อหุ้นคืนปุ๊บก็เริ่มมีแรงซื้อนะฮะหุ้นเองก็เริ่มคึกคักมากยิ่งขึ้น
อืม อ่า ครับ
คุณสุภชัยฮะมีทางบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทย ที่ก็มองนะฮะว่าราคาหุ้นGUNKULที่ผ่านมาก็ลงมามากจนเกินไป
อือหือ
เพราะหากนำธุรกิจหลักของGUNKULมาประเมินแล้วเนี่ย
ครับ
ราคาที่บริเวณนี้ถือว่าถูกมาก
อ่า
แล้วก็ยังมี value นะฮะที่ยังรอเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ
จากโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนอีกกว่าแปดร้อยเมกะวัตต์ด้วยกัน
อืม
คล้ายๆกับกรุงศรีพัฒนสินไหม
อ่ากรุงศรีพัฒนสินก็พูดถึงนะฮะว่าแผนการซื้อหุ้นหุ้นคืนในครั้งนี้ถือว่าเป็นผลเชิงบวกนะฮะสำหรับหุ้นGUNKULนะครับโดยมีการประเมินนะครับว่าราคาซื้อคืนเนี่ยน่าจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสักสองบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ถ้าดูในราคาในปัจจุบันก็ยังถือว่าสูงกว่ากระดานนะครับขณะเดียวกันนะฮะราคาพื้นฐานของหุ้นGUNKULเนี่ยทางกรุงศรีพัฒนสินเขาให้ไว้ที่สี่บาทสี่สิบสตางค์ด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าดูจากราคา ณปัจจุบันก็มี upside อยู่ประมาณสัก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ประเมินถึงไตรมาสสามนะครับว่าคาดว่าเนี่ยในแง่ของตัวเลขของกำไรเนี่ยจะเติบโตนะครับเมื่อช่วงเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับก็แนะนำซื้อนะครับแล้วก็แน่แน่นอนนะครับว่าไอการซื้อหุ้นคืนครั้งนี้นะครับใช้กระแสเงินสดของGUNKULเนี่ยตอนนี้ที่ณดูไตรมาสสองที่ผ่านมานะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทกำไรสะสมอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทจึงเพียงพอต่อการดำเนินโครงการซื้อหุ้นคืนในครั้งนี้นั่นเองนะครับ
แล้วก็มองว่าเป็นจังหวะของการเข้าลงทุนนะครับโดยลักษณะของการทยอยสะสม
ครับ อือฮึ
เพื่อลงทุนในระยะยาว
ครับ
อันนี้สำหรับทางGUNKULเอนจิเนียริ่งนะก็ sentiment กลับมาดีก็ติดตามดูว่า
ครับ
sentiment ดีๆแบบนี้จะอยู่กันไปอีกนานเท่าไหร่นะแต่ก็หวังว่าสถานการณ์เนี่ยมันพลิกหน้ามือไปหลังมือแล้วล่ะ
อ่า ครับ
นะก็หวังว่าจะมีความคึกคักมีความกระเตื้องมากขึ้นกว่านี้นะครับในแง่ของราคาหุ้น